วัครับคลิปดีๆที่ให้ความรู้กับท่านผู้ชมในเรื่องเกี่ยวกับการดูเนื้อพระนะครับของอาจารย์สุขัดมั่นเก็บวิทย์ในการก้องส่งพระสยามก็มาพบกันต่อวันนี้ก็จะเอาพระมาให้ชมแล้วก็แนะนำานด้านในการดูเนื้อดูผิวแล้วก็การเรียบเทียบนะครับว่าพระอุคเป็นยังไงพระอิจิเป็นยังไง เนื้อจะอะอย่างไรแล้วก็มีให้ดูเปรียบเทียบด้วยแล้วก็จะบอกพิธีการดูให้นะครับพระหนีมาพระที่เราได้มาเนี่ยเรารู้ว่าเป็นร้อยปีเนี่ยถ้าเป็นร้อยปีเนี่ยไม่มีพระแก่เจอผมทีก็พูดไปอย่างเจออีกอย่างก็พูดไปอีกอย่างทางั้งทั้งที่ดูพระองค์เดียวองค์ที่ให้ดูครั้งแรกครั้งแรกก็พูดไปอย่างครั้งที่สองพูดไปอย่าง เจอครั้งที่สามก็ไปอีกอย่างซึ่งเขาจําไม่ได้นะครับว่าพะระองค์เนี้ยเขาเคยดูมาพูดว่าอย่างไงครับเดี๋ยวมาชมจากรายการของผมใยการต้องส่งพระยาอาจารย์สุทัศมันสุวิตย์ซึ่งเป็น,รรรนพระราชการครูบำนาญเกษณมาสิบปีและได้สะสมพระมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดชมกันเลยครับ คลิปนี้ก็มาชมพระกันต่อนะครับวันนี้ก็เอาพระที่ผมเอาขึ้นคอนะฮะก็มีหลายพิมพ์หลายแบบเดี๋ยวจะพูดทีละองค์นะฮะอันนี้จะใส่สลับแตนเลดแล้วก็เลี่ยมแบบประกายเงินประกายทองครับอันนี้เรียกว่า ประกายเงินนะพวกเนี้ยนี่ประกายทองอันนี้ส่วนนี้ก็เป็นพัดร่วงรางรางปืนอ่าเดี๋ยวดูนะครับอันนี้เป็นเอ่อจะเป็นชิ้นเขียวนะครับอัน,นเป็นเนื้อชิ้นนะฮะเนื้อชิ้นเงินจะเป็นชิ้นเขียวครับเมาดูครับดูใกล้ อันนี้พะล่วงหลังรางปืนแนะหลังรางปืนนี่ก็มีหลายหลายพิมพ์นะฮะ้านหลังก็จะไม่เหมือนกันเมื่อกี้ล่องกว้างอันนี้ล่องเล็กนะฮะชิ้นเขียว จะยับย่นนะครับเนี่ยเขาจะพวกไขรพวกขาบจะเป็นธรรมชาตินะครับนี่เป็นพระของโค,โ,คโคไทยนะอ่ามาดูอันนี้พะระลีลาทำหีบไม่ตัดปี นะครับนี่เอาอย่างนี้เลยนะไม่ตัดไปีกนะครับเบามากบางนะครับพิมพ์เนี่ยผมก็เลยเอาเลี่ยมอย่างนี้เลยไม่ต้องไปตัดตรงอะไรหายากด้วยนะครับเดี๋ยวพระเนื้อดินเนี่ยส่วนมากเอ่อแม่เหล็กจะดูดนะครับ <O' od uk> อันนี้ใครพิมพ์หนึ่งอันนี้ตัดชิดแต่หลังอุ้มอ่านะครับเนี้ย บางคนไม่เคยเห็นเส้นบางเส้นใหญ่บางคนยังไม่เคยเห็นมีหลังอุ้มด้วยนะครับพวกมีหลายวัดนะฮอันนี้จะเป็นพระวงนั่งของเมืองอันนี้เนื้อชิ้นนะเนื้อดินก็มีนะนะครับแล้วก็มีหลายพิมพ์ไม่ใช่มีพิมพ์นี้พิมพเดียวอันนี้เล็บช้างนะครับ รวงนั่งที่ดำๆเนี่ยเนื้อชิ้นเนี่ยจะเป็นชิ้นเขียวแต่ทีนี้ผมให้ช่างเอาขึ้นคอเรี่ยมขึ้นคอเนี่ยผมจะให้เขาเอาเอาขี้พึ่งสีปากนะครับเอาทาเพื่อรักษาผิวนะอันนี้เป็นปุกหนัง,นงอุทยาเนี่ยนะครับปุกหนัง บางมากและหาพระที่สมบูรณ์จริงๆอ่ะหายากนะครับเพราะว่าจุธยาเนี้กสี่ร้อยห้าร้อยปีนะครับเป็นพวกเนื้อชิ้นเงินเนี่ยจะผุเพื่อนมากจะผุนะครับเพราะบางมากและมีทั้งเนื้อดินเนื้อชินนะแล้วก็มีพระเกจิด้วยครับพระเกจิ หลวงพ่อกวยหลวงพ่อโบยหลวงพ่อนำอมีหลายมีหลายท่านอันนี้ก็เป็นพิมพ์เล็กนะครับผมบวขึ้นคอแล้วพิมพ์ใหญ่ก็มีนี่เนื้อด,ดินหลวงพ่อหมอนะครับว,วัดมาหาการวัดมาหากัรนะอันนี้ก็เป็นเปิดโลกกุดเตาทุเหลี่ยม นะครับเนื้อดําอันนี้เนื้อดำนะครับอันนี้จะเป็นเชียงแสนพิมพ์เชียงแสนเนื้อจินที่มเขียวเหมือนกันเนี่ยผมอันี่ก็เป็นพระร่วงทรงเกาะวัดมหาธาตุสีสัชนาไลนะฮะกูเดียวกันกับเนี่ยครับกูเดียวกับอ่า ร่วงหลังๆลงปืนนะครับอันนี้เป็นพิมพ์แบบมัมมี่หายากนะครับพรร่วงทรงเกาะเนี่ยออกน้อยมีน้อยด้วยอันนี้ก็เป็นพระร่วงนั่งซุ้มเดือนแก้วของวัดช้างล้อมสีสัชนาลัยนะฮะนี่เนื้อชินนะครับอ่ะเดี๋ยวมีเนื้อดินอยู่สี่องค์เดี๋ยวจะให้ให้ดูว่า เออนาะอเมริกเช็คว่าจะดูดไหมอ๋ยจดูนะครับนี้หลังอุ้งผาลีลาทําหินเนื้อดินและนี้เป็นพลาสติกนะประกายประกายเงิน วิ่งตามอ่าันนี้ทำหีบไม่ตัดปีกนะครับทิ้งนึงนี่ครับ นะครับนะ่ะวิงว่งตามนั่นะอ่อันนี้หลวงพ่อหมอนี่ครับเห,ห็นแบบชัดๆนี่กุเต่าทุเรียงนะกนะนะนะ็ให้ทันชมกัน จะได้รู้ว่าพระในประเทศไทยเราเนี่ยมีตกคุณมีแร่เลืไอลไผ่ดำอ,อยู่ยงคงประพันชัดตรีเมตตามหานิยมอะไรเงี้ยมีทั่วประเทศนะครับภาคเป็นที่ชื่นชอบของต่างคนต่างชาติด้วย โดยเฉพาะพระสมเด็จน,ะะนางพญาพระรอดพระเบญจภาคีก็น,นี้มาเป็นมหาจากักรพรรดิเลยเบญจภาคีเนี่ยมันมีโยนี้เซียนก็เอามาทําเป็นเบญจภาคีนี่หลายอย่างนะฮะแต่ถ้าของหลักเลยก็คือ,อมีพระรอดนางพญา พระรอดก็ต้องเป็นหลวงูนนะครับกุกมหาวัดแล้วนางพญาวัดนางพญาแต่ก็วัดอื่นก็ได้แต่ต้องเป็นกุกแถสามพงษ์สุพรรณนะครับแล้วก็สี่สุมโกห้าสมเด็จนะสมเด็จของพุทธ,ธาจารย์โตนะ เป็นจะาพาีดั้งเดิมเลยของมหาจากักรพรรดิที่ซื้อกันเป็นร้อยล้านแล้วหลายร้อยล้านนะครับครับก็ได้ชมกันแล้วใครจะมาพูดคุยกับผมมีเบอร์โทรศัพท์ไอเดีไลน์แล้วก็ Youtube อยู่ด้านล่างนะครับโดยเฉพาะเนี้ยผมจะให้ดูมีคาบขึ้น อนนี้ขนาดเลี่ยมนะฮะมีไข่สีขาวขาวเนี่ยเพาขึ้นไปเขาจะเป็นน้ำนะฮะเนี่ยเลี่ยมไปแล้วเขาจะขึ้นแล้วก็จะแห้งไปเนี่ยแบบครับพักปลูกจะต้องเป็นอย่างนี้นะอันนี้ก็เอาดาแล้วก็ขึ้นนะครับสวยก็ของเก่าอีกนะ ขึ้นมาเห็นเนื้อเห็นลักษณะของเนื้อของพิมพ์ตามเส้นนิ้วเส้นอะไรเงี้ยนะจะเห็นชัดแล้วผิวออกมาสวยเลยอันนี้ก็ใช้คีบพึ่งทาตอนที่จะเอาใส่ตลับนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันคาบไข่ขาวเขาก็จะขึ้นมาแทน นถ้าเป็นพระอุแท้จะต้องเป็นอย่างนี้นะครับแต่พวกเซียนใหญ่เขาเขาจะเล่นในแนวแนวเดียวถ้าไม่เหมือนของเขาเนี่ยเออเขาเขาตีเกมทีนี้เราไปเชื่อเซียนมากก็ไม่ได้เพราะว่าเขาเล่นพิมพ์เดียวถ้าไปเล่นหลายพิมพระจะราคาตกไม่แพง เราก็เลยเอาพิมพ์เดียวอันสอนกันมาอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วพระเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยหล่อโบราณโบราณเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันหรอกนะครับก็ถ้าใครไปเห็นพระแล้วอู้ย,ยันตีว่าเก๋ยอย่าไปเชื่อมากมากนะครับเราต้องดูเองว่า ระยุคไหนสมัยไหนกี่ปีลแล้วเราก็เอามาเทียบกับสิ่งที่เรามีอยู่นะครับเน,นื้อดินนี่วล้วก็เอาไปเทียบกับโบราณสถานวัตถุก่อนอิดตามพระปางตามเจดีย์เก่าๆแล้วถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองก็เอาเทียบกับนู่นแหละครับพวกขันลงหิน พวกทองเหลืองสมัยปู่ย่าตายายนะครับถ้าเป็นพวกเนื้อชิ้นก็ต้องไปเทียบกับพวกพวกเหล็กนะครับพวกเหล็กพวกตะปูที่สร้างบ้านหรือตอกไว้อะไรเงี้ยที่เป็นหีบเหล็กอะไรเงี้ยสมัยปู่ย่าตายายถ้าอย่างนะั้นเราจะรู้ว่า เออพระเราถึงหรือไม่ถึงนะครับอ้าวขอบคุณครับในคลิปนี้